สวัสดีครับเลาะเป็นเลาะมาแล้วพี่น้องนะครับ เลาะเป็นเลาะ channel นะครับมื้อนี้พาพี่น้องเลาะมาที่เกรียงไกรฟาร์มนะครับบ้านนาดู อำเภอนาเยีย จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ มื้อนี้ตั้งใจมาฉลองโลโก้นะครับของ เกรียงไกรฟาร์มนะครับ เพราะว่าได้ข่าวมาว่าเพิ่น ตีโลโก้ นะครับเป็น โลโก้ฟาร์มเจ้าของเลยนะครับ เป็นเทื่อแรกบ่นี่จริงๆมันต้องจ้างหมอลำซิ่งมาฉลองนะ <laughs> นี่พามาเบิ่งโลโก้ไหมพี่น้องนี่งามบ่ งามเนาะนอนนะครับนี่เอาก่อนอื่นต้อง สวัสดีเจ้าของฟาร์มก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอารายงานตัว
สวัสดีครับ ผมเกรียงไกรลาพรมครับเจ้าของ ฟาร์มเกรียงไกรฟาร์มอุบลราชธานีครับ
ชื่อเล่น
ชื่อเล่นน้องกิครับ
น้องกิ
ครับผม
ชื่อน้องกิ เขาเคยมาคุยกันไป คลิปสองคลิปแล้วพี่น้องนะครับสำหรับเกรียงไกรฟาร์มของน้องกินะครับ
ครับ
แต่ว่าที่มามือนี้นะครับ ในข่าวว่า เพิ่นตีโลโก้ ของฟาร์ม เป็นเทื่อแรกแม่นบ่นี่
ตัวนี้เป็นตัวที่สามแล้วครับ
ฮะ
ตัวที่สามครับ
เอาตัวแรกอยู่ใส
ตัวแรกสองตัวแรกอยู่อยู่คอกร่วมอยู่คอกลุ่มครับ เพิ่นท้องแล้ว
เป็นงัวเลือดลอยบ่
งัวเดือดร้อยครับสองตัวแม่สาว
โอ้งัวเลือดลอย
แม่สาวตัวหนึ่งแล้วก็เป็นงัวท้องตัวหนึ่งครับ
โอ้แสดงว่าไอ้ตกข่าวไอ้คิดว่าเธอตัวนี้นะ
ตัวนี้ตัวตัวที่สามครับ
ตัวนี้เป็นตัวที่สามเลือดร้อยของ
เลือดร้อยเหมือนกัน
เกรียงไกลแม่นบ่โอ
แม่นครับ
้
ในโลโก้ของเกรียงไกรฟาร์มนะครับ
ปา
ตัวเป็นตัวที่สาม
ด โลโก้เกรียงไกลฟาร์มเป็น โตที่สามนะครับนี่จักเดือนแล้ว
ตัวนี้ ห้าเดือนกว่าๆแล้วครับ วันที่ยี่สิบเจ็ดนี่จะครบ หกเดือนครับ
ห้าเดือนกว่าๆยี่สิบเจ็ดสิงหานี้จะครบหกเดือน
ครับ
เฮ้ยเอามาแต่ใส่กระดอกกระเดียเนื้อหนังมังสา งูห้าเดือนกว่าพี่น้องถ้าเป็นลูกตัวใด
เอ่อพอเพิ่นเป็นเป็นงัวนอกครับ พอเพิ่นเป็น วี แปด สามสี่ห้าทับเจ็ดครับ
อืมพ่อเพิ่น
เป็นเป็นงัวนอกนำเข้า
วี แปด สาม สี่ ห้าทับเจ็ดเนาะ
ครับผม แม่เพิ่นก็เป็น
แม่
วาย แซด สามศูนย์เจ็ด ครับ
โอ้นี่บอกแม่เพิ่นนอนอยู่นี่
แม่นครับ
วาย แซด สามศูนย์เจ็ด
ครับ แม่เพิ่นจะเป็นอ่าเป็นสายของ
ตัว
อ่า เจ ดี เอช มิสเตอร์ Menso สิบเก้า ทับเจ็ดครับ
ตัวนี้ที่เฮาซื้อเข้ามาแม่นบ่
แม่นครับ
เอาขอราคาอีกเทื่อนึงเนี่ย ตอนนั้น
<laughs> ราคาตอนนั้นซื้อมาแม่ลูกนะครับซื้อมาแม่ลูกเพิ่นอยู่อยู่คอกลุ่มนะครับ
อ๋อตัวที่ตีตานั่นบ่โอ
แม่นครับ
้
ซื้อมาราคาตอนนั้นก็ประมาณ แสนหนึ่ง
โอ้แสนหนึ่ง
ครับ
มันมันแม่ลูกก็คือมันมาเป็นโคมบ่ตอนนั้น
แม่นครับ มาเป็นโคมครับ
มาเป็นโคม
ครับผม
อ่าแต่ว่าเฮามาตีตาของเฮา
แม่นครับ
อ่าแล้วอีกตัวนึงเด้มันเกิดอยู่นี่บ่หรือจังไดตัวนั้นที่ว่าตีตาแล้ว
อ่า อีกตัวหนึ่งก็เป็นลูกของอีกตัวหนึ่งครับ
เป็นโคมมาคือกัน
เป็นโคมคือกันครับ
อ๋อบ่ได้เกิดอยู่นี่
แม่นครับ ตัวนั้นก็สิเป็น
เพราะฉะนั้น
เป็น วาย แซด สามศูนย์แปด ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้ไอ้เว้าถึกแล้วตัวที่เกิดอยู่นี่แล้วตีตา เค ไอ หรือว่าเกียงไก่ฟาร์มตัวแรกก็คือตัวนี้
ครับ
ไอไอคือถือไอเว้าถึกแล้วเพราะว่า
<chuckles>
สองตัวนั้นมันใหญ่แล้วแม่นบ่เออ
ครับผมแม่นครับแม่น
ที่เกิดน้ำเฮาแล้วตีตีโลโก้เฮาตัวแรกก็คือตัวนี้
ครับ
นี่ถูกต้องแล้วพี่น้องเบิ่งเอางัวห้าเดือนกว่าปาดบ่มีผู้ใดมา
นี่ครับจุด จุดเด่นของงัวเทาครับ นี่ครับเนี่ยข้อดีของเพิ่นคือเพิ่นกินเก่ง
อ่า อืม
ก็มันอัตราแลกเนื้อมันสิสูงนะครับ
อือฮึ
แล้วก็เนื้อมันสิมาไวกว่างัวแดง
เนื้อมาไว้ของหัวแดง
แม่นครับ
โอ้
ถ้า ถ้าเทียบกันนะครับเพราะว่า
หรือเป็นตามสายบ่
ครับ เพราะจุดเด่นของงัวเทานะครับ นี่แหละครับ เนื้อมันสิมาไว
โอ้มันเป็นตามสายนำพี่พี่น้องเบิ่งงามแฮงหมอใดมาตีโลโก้ให้คือตีได้งามแท้
<chuckles>
อู้ตีได้แบบ
คุณหมอเพิ่นมาจากไอ้น้ำยืนครับ
เนียนแฮง บ่
เพิ่นเพิ่งตีมื้อวานนี่ครับ
ตีเมื่อวานนี่บ่
แม่นครับ
บ่มีแผลบ่มีหยังแบบเลือดออกช้ำเลยพี่น้องไปใส่ละลูก
ครับ
พุ่นน่ะ
เพราะเพิ่นระแวงแหน่หน่อยหนึ่งก็เลยบ่ให้จับ <chuckles> เจ็บยังเจ็บอยู่
<laughs> ตียากวะตอนตี
อ่า
ดิ้นวะ
ลิ้นครับ ตัวนี้มัน
ต้องล้มเด้เนาะ
อ้วนครับ มัน มันแห้ง
แม่นบ่เฮาต้องล้มแม่นบ่
แม่นครับ
รวบขาล้มเด้
ตัวนี้เพิ่นจะฉีดยา ฉีดยาเข้าใบหูมันนะครับ
ฮะ
ยาชา
ยาชาบ่
ครับ
โอ้
เข้าใบหู แล้วก็รอ รอให้มันอ่อนแรงนะครับ ถึงจะจับได้
อืม นี่ก็คือผมผมเว้าเทื่อแรกถูกแล้วเพราะว่าเป็นเป็นลูกงัวที่เกิดอยู่นี่แล้วตีตาตีโลโก้ของเกรียงไกรฟาร์มนี่เป็นตัวแรกพอสองตัวนั้นติดติดมาติดทองมา
ครับ
อ่ะบ่แม่นติดทองติดเป็นโค้มาแม่ลูกมาเนาะสองตัวนั่นเนาะ
แม่นครับ แม่นครับ
โอ้
คือตอนตอนซื้อมามัน
มาตัวนี้
มันติดมาอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็เลยมาตีเบอร์เจ้าของนำแหล้ว
โอ้
เพราะว่าเจ้าของเก่าเพิ่นบ่ได้ตีให้นะครับ
อืมอืมอืม อืมอืมแล้วแล้วมีอีก
เราก็มาเรามาตีแล้วก็มาจดทะเบียนเอง
แล้วมีอีกตัวหนึ่งที่ตีเมื่อวานนี่
แม่นครับ มีอีกเป็นตัวผู้ครับ ตัวนั้นก็เป็นลูกของ ของพ่อนอกคือกันครับ พ่อเดียวกัน
อ๋อพอเดียวกัน
แม่นครับ
เคยถ่ายลงช่องให้เบิ่งแล้วถ่ายคลิปให้เบิ่งแล้วตัวนั้น
ครับ
แต่ตัวน้อยๆนั่น
แม่นครับ ตัวนี้เพิ่นสองเดือนครึ่งนะครับ
สองเดือนครึ่ง
พอดีคุณหมอเพิ่นมาไกลเนาะก็เลย
อ่า
จับคุดเขาไปเลย คุดเขากับ กับตีเบอร์พร้อมกันไปเลย <chuckles>
ๆเจ็บเจ็บสองหมองเลยตัวนั่นบ่ตัวน้อยนั่นบ่
เจ็บ แม่นครับ ตัว
สมพ่อบอกมาไกลเลย
แม่นครับ ปกติเพิ่นจะ เพิ่นจะคุ้นนะครับ เพราะว่าอยู่นี่ก็สิ
เออ
สิฝึก ฝึกโยงให้เพิ่นฝึกสมาธิเพิ่นนะครับแต่ว่าพอดีเมื่อคืนนี้เจ็บแหน่
เออเออ
บ่เข้าใกล้เลย
ทั้งคุดทั้งตีโลโก้เลย
แม่นครับก็เลยบ่ทัน
เบิ่งทีล่ะ
บ่ทันอยากฝืนเพิ่นปานใดซี้นะครับ บ่ทันอยากบังคับเพิ่น ปล่อยให้เพิ่นแบบอิสระไปก่อนครับ
เครียด เครียดได้นั่นเครียดได้นั่น
แม่นครับ เพิ่นเจ็บเพิ่น <chuckles>
ว่าแต่ว่าแต่พ่อเพิ่นเดินไปไกลเดินหนีอย่างเดียวเลยช่วงนี้
ครับ หัน หันเข้าใกล้ก็บ่ได้ เข้าใกล้ก็หันหน้าหนีอย่างเดียว
แม่นบ่เข้าใกล้หันหน้าหนีเลย โอ้แล้วตัวนี้ก็เป็นบรามันอ่าพ่อนอกเนาะ
ครับ
ผสมหลอดแม่ก็เป็นตัวแดงๆอยู่พุ่นพี่น้องนะครับนี่ตัวนี้ก็ส่งเหลี่ยมตัวดีอยู่นะครับนี่
ครับ ว่าอยากลองเบิ่งนะครับ เพราะมันเหลือหลอดสุดท้าย
อ๋อ
ก็เลยลอง ลองเอามาผสมเบิ่งครับ
ก็เป็นแม่บรามันผสมพื้นบ้านเนาะ
ครับ
โค้งก็บ่ใหญ่ปานใดแต่ให้ลูกมากก็เหลี่ยมดีอยู่นี่นี่นี่
ครับ แต่ว่าจุด จุดเด่นของพ่อที่ผมใส่อะ จุดเด่นจะเป็นพวกบั้นท้ายนะครับ
อืม
เนื้อสะโพกอะมา มาเร็วแรง
อืมเนี่ยจะมาเร็วแม่นบ่
แม่นครับ เทิงตัวผู้เทิงตัวแม่เลย
อืมอืมอืม
ครับ จุดเด่นของเพิ่นก็คือ หนึ่ง หลังเพิ่นจะตรง
อือหือ
แล้วก็ไอ้แผ่นหลังเพิ่นสิกว้างนะครับ
อืมหลังกว้างเนื้อหลาย
แล้วก็สะโพกเนื้อสะโพกท้ายเพิ่นสิ เพิ่นสิออกไวแรง
อืม
ครับ
โอ้เบิ่งติล่ะเพิ่นถูกตีโลโก้เมื่อวานครับถูกขุดเขาไปพร้อมกันเครียดบ่ยอมมาใกล้เลยโตข้างในนะครับพี่น้อง
อันนี้ประมาณเดือน เดือนนิดๆอะครับ
เออ
อืม แต่ว่าตัวอ้ายเพิ่นนั่นประมาณสองเดือนกว่า
นี่ข้อดีของคำว่าพันธุกรรมเด้อพี่น้องเด้อ
ๆแม่นครับ
พันธุกรรมงัวนอกนะครับเอ่อแล้วโลโก้ที่เฮาตีนี่เฮาเฮาต้องสั่งทำแม่นบ่
แม่นครับ
ต้องสั่งสั่งทำมามันมันเป็นมันเป็นชิ้นๆมาบ่หรือจั่งใด
มันเป็น เป็นชิ้นๆมาครับ
โอ้เป็นชิ้นๆมาแนวนี้
ครับ จะเป็นแบบนี้ครับ
อ๋อนี่เฮาสั่งสามชิ้นมา
แม่นครับ
คือวงกลม
วงกลมแล้วก็
อ่าตัว เค
ตัว เค
อ่า
ครับ แล้วก็เป็นตัวไอ
ตัวไอโอ้
ครับ
อู้แสดงว่าหมอหมอคนตีโลโก้ต้องฝีมือขนาดเลยเด้
ครับ
ตีได้งามอ่ะ
เพราะว่า ถ้าแม่น ถ้าแม่นปกติก็คุยกับคุณหมอนะครับ เพิ่นว่ามันต้องแยกแบบเนี้ยมันถูกต้องแล้ว
อ่า
เพราะว่า
อืมอืม
มันสิยากนำตัววงกลมนะครับ
อืมอืม
เวลา เวลาตีอะ เพราะว่า
อืม
คันแม่นเราเอาวงกลมใส่พร้อมกันกับไอ้ตัวเลขเลยนะ
อืม
เวลาเราไปตีอะครับ คือแบบ
มันจะมีไอ้นั่นนำ
ไอ้ระยะสัมผัสมัน มัน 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 มันบ่เท่ากันนะครับ แล้วเวลาเราตีมันสิตียาก
โอ้
เพราะความร้อนมันสิบ่ บ่เสมอกันจั่งซี้นะครับ
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่าคันแม่นแยกอะเพิ่นก็สิเฮ็ดง่าย
อ่า
เพิ่นก็สิใส่วงกลมก่อน เพิ่นสิตีวงกลมก่อน
อ่า
แล้วก็
อ่า
ค่อยเอา
เอาตัวหนังสือใส่ตัวอักษรใส่เนาะ
ตัวหนังสือใส่ แม่นครับ มันก็สิง่าย
โอ้
คันแยกแบบนี้มันก็ง่ายครับ
โอ
ตัวนี้ก็สั่ง
้
สั่งทำเอาครับ ครับ
เท่าใดนี่สามชิ้นนี่
ประมาณสามชิ้นนี่ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบครับ
มันก็บ่แพงเนาะแต่ว่ามันเป็นโลโก้เฮาใช้ได้ตลอดไปโอ
ครับ แม่นครับ แต่ว่าเราก็ต้อง
้
ต้องไปจดทะเบียน อ่า จดทะเบียนก่อนเลยครับ เป็นสมาชิกของอัน สมาชิกของไอ้โคบามันนะครับ
อ่าอ่า
ครับ เราถึงสิเฮ็ดโลโก้ได้
โอ้ต้องไปจดทะเบียนก่อน
แม่นครับ เพราะว่าเวลาเราไปสมัครสมาชิกปึ๊บเนี่ย เพิ่นก็จะให้เรา อันสมัครก็สิมีโลโก้
เอาเขาต้องไปตรวจอีกเนาะ
แม่นครับ ต้องไปตรวจก่อน
คันซ้ำ
เพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปซ้ำกับฟาร์มอื่นซี้นะครับ
เออ
เราถึงจะมาเฮ็ดไอ้โลโก้ได้นะครับ
แล้วตะกี้ อ่าน้องกีได้เฮ็ดงัวเอฟบ่ตะกี้
แต่ก่อนก็เฮ็ดคือกันครับ
เฮ็ดคือกัน
คิดว่าจะพัฒนาจากงัว F ล่ะครับ
เออ
ไปเป็นงัวเลือดร้อยเนาะ
อ่า
ต้องก็สิใช้เวลาแหน่แต่ที่นี่พอดีก็คุยกันคลิปก่อนนะครับว่า
อ่า
พอดีพี่เพิ่นใจดีเนาะเพิ่นก็
อือฮึ
แบ่งเลือดร้อยมาให้นะครับก็เลยเปลี่ยนเป้าหมายเลยครับก็เลยเอางัว
อืม
F ไปพัฒนาเป็นงัวเนื้อเกรดพรีเมียมนะครับใส่อันแบงกัสใส่วากิวจังซี่นะครับ
โอ้ทำเป็นงัวเนื้อเกรดพรีเมียมไป
แม่นครับ
พอดีไอ้ไส้เราแบ่งงัวบรามันเลือดร้อยมาให้สองโคม
ครับ
คือแม่ลูกเป็นสี่ตัวเนาะ
แม่นครับ
กะทางลัดทางลัด <laughs> เพื่อการพัฒนาเอ้ยไอ้ถามเนี่ยมี
แม่นครับ
เอฟ ซี ถามมาว่าการไล่ F เนี่ยถ้า เอฟ หนึ่ง แล้วเป็นตัวผู้เนี่ยมันจดได้ไหม เอฟ หนึ่ง
เอฟ หนึ่ง ตัวผู้
อืม
เอฟ หนึ่ง น่าสิจดบ่ได้ครับ
จดบ่ได้เนาะเพราะว่า
แม่นครับจดได้แต่ตัวเมีย
ได้แต่ตัวเมียเนาะ
แม่นครับ
เออนี่มี
เพราะว่ายังปกติอะถ้าเป็นเป็นจดใบเพชรน่ะต้องเป็นงัวเดือดร้อยตัวผู้จังซี่นะครับ
อืมอืม
ส่วนตัวเมียก็จดได้ตั้งแต่ เอฟ หนึ่ง ไป
อ่าแต่ว่า
เอฟ หนึ่งเอฟ สอง เอฟ สาม เอฟ สี่ เอฟ ห้า ก็เป็นเดือดร้อยจังซี่นะครับ
ว่า F ตัวผู้เขาบ่จดกันเนาะจดบ่ได้เนาะโอเค
แม่นครับ ส่วนมากบ่ค่อยมีคนจดหรอกครับ
เออเพราะว่ามันก็เอาไปพัฒนาบ่ได้
แม่นครับ
เอฟ หนึ่ง ก็เป็นงัวพื้นบ้านห้าสิบเป็นบรามันห้าสิบ
แม่นครับ
เอาไปถ้าเกิดเป็นตัวผู้เนาะเอาไปผสมเป็นพื้นบ้านอีกมันก็พื้นบ้านเจ็ดสิบห้าบรามันเหลือยี่สิบห้า
ครับ แม่นครับ
<laughs> มันก็ด้อยลงไปเลย
มันก็สิมันก็สิด้อยลงไปอีกนะครับ
เออมันจะด้อยลงไปอีกเออ
เพราะส่วนมากแล้วเขาคันแม่นคนที่เขาไล่ F กันนะครับเขาจะเอาประมาณเดือนร้อยแม่นบ่ครับตัวผู้แม่นบ่ครับผสมกับงัวพื้นบ้านเรา
เออ อืมถูกต้อง
ครับออกมาเป็นตัวเมีย
อืม
ก็สิตีเป็น เอฟ หนึ่ง แม่นบ่ครับ
อ่า
ก็เอาลูกลูก เอฟ หนึ่ง ตัวนี้ไปผสมกับพ่อเดือดร้อยอีก
อ่า
ลูกออกมาก็สิเป็นตัวเมีย
อ่า
ก็สิเป็น เอฟ สอง สินะครับ
อ่าเป็น เอฟ สอง ก็ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
แม่นก็สิไล่ไปจั่งซี้ไปเรื่อยๆครับจนไปถึง เอฟ ห้า
ก็คือการลดการลดเปอร์เซ็นต์ของเอ่องัวพื้นบ้าน
แม่นครับ
ให้มันเหลือศูนย์
ครับ
นั่นแหละมันก็จะเป็นงัวเลือดร้อยโดยการนำพ่อพ่อบรามันเลือดร้อย
ครับ
เข้าไปผสมในแต่ละรุ่นเนาะที่ออกมาเนาะ
แม่นครับ
ห้ารุ่นก็ได้งัวเลือดร้อยเองดอก
แม่นครับ <laughs> ประมาณนี้แหละครับ
ประมาณยี่สิบปี <laughs>
<laughs> แต่นี่คือแบบว่าต้องดวงดีนำนะครับเพราะว่า
เรื่องดี
แต่ละรุ่นเนี่ยต้องให้เป็น
ตัวเมียเบิด
เป็นตัวเมียเบิดนะครับ
ขั้นตั้งต้นก็แม่บอกตัวเดียวนี่เกิดว่าเป็นตัวผู้นี่เสียเวลาไปอีกเด้เนาะ
แม่นครับต้องเสียเวลาอีกครับก็คือต้องลบลงไปอีกจังซี่นะครับคืองัวงัวผู้งัวผู้ที่ว่าอันเดือดร้อยนะครับ
เออต้องเสียเวลาไป อืม
เพิ่นก็คือเพิ่นพัฒนามาแล้วเนาะ
เออ
พวกนี้ก็คือจุดเด่นเขาคือแบบโครงสร้างมันใหญ่
อืม นั่นแหละ
เนื้อหนังก็ดีจังซี่นะครับ
นี่แหละก็เลยเป็นที่มาของวัดคำว่าทางลัดในการ
แม่นครับ
ทำงัวบรามันเลือดร้อยเนาะ
ครับ
หลังคนกลับไปหาซื้อที่เขาจดแบบ เอฟ สี่ เอฟ ห้า มา
ครับ
อ่ามันก็จะย่นระยะเนาะหรือซื้องัวเลือดร้อยมาเลยจังซี่
แม่นครับ
ก็เป็นงัวพันธุ์บรามันเลือดร้อยหลังตัวก็เป็นเกรดสวยงาม
แม่นครับ
หลังตัวออกมาบ่งามกันนี่เนาะ
แม่นคือ มันก็บ่เสมอไปนะครับเนาะเพราะว่าเราบอกว่ามันเป็นงัวเลือดร้อยก็จริงแต่ว่าบางบางตัวนี่เราใส่พ่อพันธุ์เข้าไปมันอาจจะบ่
อืมอืม
match กับแม่เราก็ได้
อืมอืม
บ่แม่นว่าใส่พ่อนี้เข้าไปแล้วมันต้องออกมาลูกมันต้องงามจั่งซี้นะครับ
ก็ถือว่าเป็นเขาเอิ้นว่าเป็นความท้าทาย
แม่นครับ แม่นครับ
เป็นความท้าทาย
คือเราเราบังคับมันบ่ได้เนาะ
แม่น
ว่าต้องให้มันออกมาแบบใด
เออ
ต้องให้สวยแต่ปกติแล้วถ้าแม่นคืออย่างแม่พันธุ์ตัวใดที่เพิ่นดีๆพันธุกรรมดีๆนะครับ
อืม
เพิ่นนั่นคือ concept ก็คือว่าลูกออกมาต้องสวยกว่าแม่อันนี้คือเป็นแม่พันธุ์ที่ดี
อืม อืม
ครับ
นี่ก็ได้ความรู้อีกหลากหลายเลยพี่น้องมาคุยกับน้องกินะครับเกรียงไกรฟาร์มมาแสดงความยินดีกับโลโก้นะครับการตีโลโก้ลูกที่เกิดที่ที่คอกที่ฟาร์มตัวแรกนะครับงามแห้งนะครับงามทั้งงัวงามทั้งโลโก้เลยนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จในเส้นทางจะเป็นบรามันเลือดร้อยนะครับหรือจะเป็นสายเนื้อที่กำลังตั้งใจพัฒนาอยู่ตอนนี้นะครับน้องกิเกรียงไกรฟาร์มนะครับฝากเบอร์โทรแน่
ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ศูนย์ สาม ห้า สี่ เจ็ดครับ
มีเพจด้วย
มีเพจด้วยเพจก็เกรียงไกรฟาร์มอุบลราชธานีครับ
มีช่องด้วย
ช่อง YouTube ก็เกรียงไกรฟาร์มอุบลราชธานีเหมือนกันครับ
ติดตามกันเด้อช่อง YouTube ตอนนี้ผู้ติดตาม
ประมาณแปดร้อยยี่สิบห้าคนนะครับ
แสดงว่านี่ไม่ขยัน
ฝาก
<laughs>
<laughs> ฝากติดตามด้วยเลยครับ
ต้องขยันด้วยทำ YouTube <laughs> ครบพันย่ามใดแล้วก็เวลารับชมครบ สี่พัน ชั่วโมงย่ามใดเขาจังสิให้สร้างรายได้เอาเป็นกำลังใจแปดร้อยกว่าแล้ว
ครับ ครับผม
เหลืออีกร้อยกว่าเนาะ
<laughs> ครับ
เออเอามือละสองคลิปเด้อต่อไปเด้อ
ครับผม
<laughs> ขอบคุณหลายๆครับ
ครับสวัสดีครับ